อุ้ย ผมรถไม่ได้
ไม่เจ็บเท่าไหร่
แค่เกาะเกือบหมด
น่ารักจังเลยงับเต้าควินนนท์
ป้า ได้เลย
โอเค
ว่าแต่
แก้เรื่องเสียงท่อได้เหรอวะเนี่ย
ใครงัดอ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย
หรอมีกล่องซ่อมงานมาเพื่อน
เปล่าอะไรจ๊ะ
โอ้ย กูเหลืออยู่อันนึงไว้นี่
อะไรครับ
303
ไอ้หลออยากกินพิซซ่าว่ะ
กินไหมล่ะเดี๋ยวสั่งไป
งัดเหรอ31ไม่งัดเหรอ
มากินนี่ป่ะ
กิน
ไปไหมล่ะ
กินป่ะกินป่ะ
ร้านนี้31
กิน
ตีสองอ่ะเราหลังตีสองได้ไหม
กิน
38เหรอ
โอ้สั่งพิซซ่าหลังตีสองเหรอ มีเปิดเหรอวะมันเปิดเหรอวะ
สั่งมาก่อนได้ไหม
ไปกินตีหน่อยไหมล่ะ
อีน้อย ได้นะ
เมื่อวานก่อน
ไม่ติดนะน้อง
ไม่ติดเหรอ
เกณฑ์ไม่ติด
เกียร์ไม่ติดด้วยเอาดิ
นั่งเปล่าวันนี้นั่งเปล่า
ยังไงอ่ะ
โอ้นั่งไกลอ่ะ
นั่งดิ้งเหรอ
แต่บ้านนายไกลไปอะดิบ้านนายอะ
เฮ้ยกูมีตัวตนหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
ครับพี่หลง
พี่หลงพี่ลืมคำตอบสำคัญพี่ลืมคำตอบสำคัญ
เฮ้ย
พี่หลง พี่หลง
ไม่ให้ใครตอบอ่ะพี่เมื่อกี้
กลับมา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 
ไอ้เหี้ยเหมือนวันที่10คนเดียว
เฮ้ยพี่หลง
มึงไม่ต้องฟังกูหรอกแบบนี้ดิพี่มึงก็ไม่ต้องฟังกูหรอกแบบเนี้ย
มาคันนี้พี่
รู้เลยเฮียเมื่อกี้ผมกำลังเลือกพิซซ่าอยู่เลยฮาเลยอะ
เรื่องแรกไม่เท่าไหร่พอกูคุยเรื่องสองเรื่องสามไอ้เหี้ยไม่ตอบกู ไม่ใช่ละว่ามึงไม่ใช่ละ
พี่ก็ตะโกนเลยมึงไม่ฟังกูหรอก
เฮ้ยพี่ผมอะรักพี่เสมอ
จุก
ปากตอแหลเหี้ยยังไม่ตอบเลยสัตว์
ถุย ผมเคยแบบไม่สนใจพี่เหรอวะ ทุกวันนี้ผมเข้ามาหายใจเข้าก็มีแต่พี่หายใจออกก็มีแต่พี่
ตอแหลชิบหาย
ของเงินเดสัตว์
อือด้วย
ดูดิ
ยอมรับง่าย
หาเวน้องเป็นอย่างนั้นอีกแก
เฮ้โคตรหวานเลยว่า
เยี่ยมจ้า
ไม่อันนี้ ชูใหม่ปะวะในรูป
เฮ้ยอะไร
เหมือนไม่ใช่หรอ
อะไรอะโทนี่
เฮ้ย
ทิมไอทิมไอทิมไอทิม
ที่ไหนอะ
เฮ้ยเนี่ยมันหมอโนริสนี่ว่ะ
แลนม่วง
เฮ้ย
แลนม่วงแลนม่วงเลยแลนม่วงเลยอันนี้
เว้ย
ว้
เอียวจัด ลงรูปทวิตด้วย
ถ่ายลงทวิตด้วยอ่ะ ถึงไวมาก
สัตว์
อยู่ไหน
ผมครับอันนี้ด้วยครับพี่ครับดูพี่ครับดูครับ
ไอหมอไอเหี้ยนั่นอยู่ไหน
พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่เกียร์อยู่นี่
พี่บอกหนูหลายครั้งละแกพี่บอกหนูหลายครั้งละอย่าไปซบเขาพี่บอกหนูหลายครั้งละ
นี่ใครอ่ะ
พี่ห้ามพี่อะไรพยายามประจำตลอดอ่ะ
มึงใครเนี่ย
ผมครับ
ชื่ออะไรเนี่ย
ผมไม่ได้
ชื่อโนรินครับ
นั่นเห็นไหมล่ะ
หลักฐานเต็มตานะ
ทำอะไร
ผมขับรถมาใช่ไหม
หอมเหม่งด้วย
แล้ว
ชิมลูกไปดิ
แล้วก็ไปซื้อข้าวอะ
อ่า
เสร็จแล้วก็
กอดด้วยกอดด้วยกอดด้วย
ไม่ได้มี
แล้วยังไงแล้วยังไง
แล้ว
มาเลยมาเลยอยู่เฉยเลย
รถก็มาถึงตรงนี้
มึงให้มิเกลปากเลย
เป็นชุดดิซิน
หยุดหยุดมิเกลอย่าพูด
Stop your mouth
มึงพูดมา
อ่ะเราเรื่องพูดไปมานี่ไอ้เกลมาหามานี่มานี่พูดไปแล้วมันพูดเหมือนกันนะมานี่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  อ่ะเมื่อกี้หนูพูดอะไรนะหนูแสดงละครใช่ไหม
แสดงละครจนดูนะ
แสดงละครกับใคร ทำไมทำอะไรบ้างอ่ะ ทำอะไรบ้าง
ก็แบบกำลังลง วัยรุ่นโต๊ะโต๊ะกันเนาะ
วัยรุ่นตอกตอก
เนาะ
แสดงละครวัยรุ่นตอกตอก
ผมสลายห้ามุง
มีกอดไหม
ไปครับพี่
ไม่นะไม่มีกอด
พิงอย่างเดียวคือพิงอย่างเดียวเหรอ
ครับพี่ขอบคุณครับ
คือแสดงละครแน่นะ แน่นอนนะ
แน่นอน
อ่ะถ้ามาไปถามแล้วตอบคนละแบบอ่ะ
หนูแสดงละครจริง
ๆคนเดียว
หนูแสดงละคร
แสดงละครคนเดียวเหรอ
ไม่ก็คนในแก๊งด้วยแต่ว่าแบบคนอื่นเขาแบบฉากเสร็จไปแล้วไงเหลือแต่อีกฉากนึง
หนูแสดงละครคนเดียวเลยหนูนะขอคนอื่นฉากเสร็จหมดแล้ว
ใช่แบบเข้าฉากเสร็จหมดแล้วก็เดี๋ยวแบบแค่ฉาก หมอนิดนึงแล้วก็ ฉากเมื่อกี้ก็ยิงพี่ทิมต่อมันเป็นฉากต่อไปอย่างแบบ ไอ้
แน่นอนแน่ใจ ไม่ได้โกหก
น้ำม้าน้ำ
ไม่ได้โกหกใช่ไหม
น้
โอเค
เฮียมึงไม่ใช่ ไอ้นครเหรอนะกูบอกว่าไอ้แก๊งนครเนี่ยจีบลูกกูแล้วทำร้องไห้เนี่ยใช่ไหม
คุณหมอชื่ออะไรนะคุณหมอชื่ออะไรนะ
ชื่อโนรินครับชื่อโนริน
ใช่ไหมมึงอยู่แก๊งนครใช่ไหม
ไอ้เกียร์เอาหมอมานี่ดิ
ผมเป็นหมอ
หมอนี่เกียร์มาหมอนี่เหรอ
เกิดอะไรขึ้นวะตามไม่ทัน
เอ็ดแดงไอ้เหี้ยเร็วๆ
โอเคพี่ เดี๋ยวมาเคลียร์เฮียเกียร์มีเรื่องเอ็ดแดง
เฮีย
เรียกเห็นล้อก่อนเลย
รอนี้ก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวมาเคลียร์หมอเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
รอก่อนเดี๋ยวมา
เจอกันเดี๋ยวมา
เดี๋ยวผมต้องไปแล้วเดี๋ยว
ไปก่อนเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
โอเค
เดี๋ยวกลับมา
โทนี่เดี๋ยวต้องไป
อ่ะพี่โอเคเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวก็มาเคลียร์เอาก่อนเลย
ไปแดงเสร็จเราต้องไปหมุนหอยต่ออีกพี่ ตื่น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 
อุ้งลงไปก่อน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 ไปก่อนใครทำพี่ผมไปก่อนใครทำพี่ผม
สลบแล้วสลบแล้ว
ไอ้ตัวเขาตัวงัดอยู่ไหนตัวงัดอ่ะงัดอยู่ไหนตัวงัดอ่ะ วอร์มก่อน airdrop ของจริงวันนี้ลูกนี้ ไอ้หลงมีปืนบนรถ
เว้ยแล้ว มึงไปไหน มึงไปไหน มันจะชุบ
ดื้อเหรอพี่ยิงไว้พี่ยิงไว้เดี๋ยวผมเองดื้อเหรอ
นี่
โอเค เป้ง สวยครับพี่ สวยพี่เริ่มสวย
ดีแล้ว เนี่ย กูดูก่อนเผื่อบี มีไอ้เหี้ย มา
ไอ้เชี่ยงานได้ละมั้งไปเอามึงไปงัดดิ
ที่งัดอ่ะที่งัดอยู่ไหน
ไอ้บาลอนน่ะไอ้บาลอนอยู่ไหนอ่ะ
สลบอยู่ด้านหลังไปชุบมันหน่อย ไม่มีดี
มีดีไหม
มันมี ไม่หมดมา
ตาม step ใช่
เลยครับ
ไม่มีอะไรครับคุณตำรวจ
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไร
พี่ของเรา
เลยครับไม่มีอะไรครับ
ของเราที่หนึ่งนาที
ไม่มีอะไรครับ
ยังไม่มีที่งัดพี่บอลลอนที่งัดไปกี่อันวะ
พี่หลงหมุนหอยพี่หมุนหอย
ที่หมุนหน่อยได้
ไม่มันยังไม่งัดเลยไอ้บาลอน
พี่บอลลอนพี่เอาที่งัดไปกี่อันอ่ะ
มีใครมาแล้วปะ
พี่บอลลอนเอาที่งัดไปกี่อันอ่ะเอากี่อัน เอาที่งัดไปกี่อัน
อ่ะ
เอาที่งัดไปกี่อัน
ตอนนี้เหลืออยู่เดี๋ยวนะสี่
เอามาสองอันเลย6 6 9 7 6 9 7
เรียกว่าด้วยรถดี
6 9 7 6 9 7
เรามาได้ทันเวลาพอดีป่ะ
โอ้ยชี้ถ้ามึงไม่มานะกูโดน
ไปพี่หมุนหอยต่อหมุนหอยต่อ
เรามาได้
ไม่บาลอนมันงัดยังไงบาลอนมันงัดยังให้มันขึ้นงัดก่อน
งัดยังงัดแล้วงัดแล้วงัดแน่งัดแน่งัดแน่
อยู่พี่
ไปไปไป
ไปพี่หมุนหน่อยเร็ว
ไปเร็ว
ไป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 
ใช่แล้วยัง